ยี่ยม ไปเยือนนะครับไปประชุมติดตามงานให้ขวัญกำลังใจเป็นระยะถือว่า15อำเภอนี้ผมไป
ไปเข้าไปยัง
ครบไหมฮะ
ครบละหลายรอบแล้วด้วยฮะแต่ละอำเภอโดยเฉพาะ
แล้วติดใจอำเภอไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
ก็ถือว่าแต่ละอำเภอมีจุดดีเหมือนต่างกันนะครับก็จุดเด่นเป็นคนละอย่าง
อืม ครับ
นะครับถือว่าอำเภอไกลๆเราก็พยายามให้ขวัญกำลังใจทีมงานมากกว่าอำเภอใกล้ๆหน่อย
ค่ะ
อืม
นะครับส่วนแนวทางเราก็พยายามบอกอำเภอว่าหลังจากที่เราทำงานเสร็จแล้วก็ควรจะต้องให้ข้อมูลข่าวสารให้สื่อมวลชนประชาสัมพันธ์ด้วย
มันในเรื่องการปกครองน้องๆทีมงานเนี่ยดูพี่ตู่เป็นกันเองอ่ะใช้หลักธรรมอะไรเรื่องการปกครองน้องๆที่ทำงานนะ
ครับ อ๋อครับเราก็ถือว่าเราก็อยู่ในครอบครัวพัฒนาชุมชนในทางปฏิบัติเราอยู่กับชาวบ้านเราก็ต้องปรับตัวเข้ากับชาวบ้านอยู่แล้ว
อืม
อือฮึ
ครับ
เพราะนั้นเราอยู่ในครอบครัวเรางานเราค่อนข้างหนักเพราะนั้นเราก็ต้องใช้ความเป็นกันเองถ้าทำเกิด
อืม
และใช้ความเป็นกันเองความใกล้ชิดมันก็เกิด
ครับ
ความใกล้ชิดมันเกิดความไว้วางใจมันก็มีความไว้วางใจมีเราก็จะรู้ข้อมูลของแต่ละคนแต่ละคนมีศักยภาพยังไง มีจุดเด่นมีจุดด้อยมีข้อจำกัดนะครับทางครอบครัวหรือส่วนตัวอะไรบ้าง
อืม
เท่าที่ได้สัมผัส งานพัฒนาชุมชนมาหลายปีนะไม่ว่าจะเป็นพัฒนากรพัฒนาการอำเภอพัฒนาการจังหวัด
ครับ
ก็เห็นว่าท่านได้ไปสร้างเครือข่ายไว้ในชุมชนพื้นที่โดยเฉพาะจะมีบุคลากร อาสาสมัครที่ชื่อว่าอช
อืม
เห็นได้รับแหนบทองคำเลยนะได้รับโล่เลยนะอยากจะให้เล่าตรงนี้ว่าการที่ไปสร้างไปทำตรงนั้นน่ะ มีเกณฑ์อะไรบ้าง
ครับก็แต่ละหน่วยงาน อาจจะเห็นได้ว่าบางทีเราทำงานในพื้นที่เนี่ยพื้นที่กว้างใหญ่แต่เจ้าหน้าที่เราก็มีน้อย
ครับ
เพราะนั้นเราก็ต้องสร้างผู้ช่วยในการทำงานในภาคประชาชนนะครับก็เรียกว่าองค์กรเครือข่าย นะครับจะสังเกตแต่ละหน่วยงานก็จะมีเครือข่ายมีตัวแทนในแต่ละหน่วยงานทำงานในแต่พื้นที่เราก็มีตัวแทนของพี่น้องชาวพัฒนาชุมชนอยู่ทำงานร่วมกันเรียกว่าอาสา
ค่ะ
พัฒนาชุมชนในระดับหมู่บ้าน
อืม
เหมือนสาธารณสุขมีอ
นะครับ
อ
สม
หมู่บ้านละ4 คน
ื
ในระดับตำบลเราเรียกว่าผู้นำอาสาพัฒนา
ม
คุณฮะ
ชุมชนหรือผู้นำอช
ค่ะผู้นำ
นะครับ
อ๋อ
ซึ่งในวันที่ 27 นี้นะครับจะครบวัน สถาปนา ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนครบ 43 ปี
27 มกรานี่นะ
27 มกราคมวันศุกร์ที่จะถึง
ค่ะ
เห็นว่าจะจัดงานด้วยพี่ตู่ฮะ
จริงๆน่าจะเป็นวันที่ 28 แต่เราจะจัดวันที่
ค่ะ
วันศุกร์
27 วันศุกร์นี้นะครับพี่น้องชาวอชอาสาพัฒนาชุมชนก็จะมาระดมพลังกัน
อืม
จัดงานณบริเวณหน้าโรงเรียนท่าล้อ
ค่ะ
นะครับแสดงพลังก็มาทุกอำเภอฮะก็มาอำเภอละ5
อ๋อ ครับ
คน 10 คนมาร่วมกิจกรรมกันเพราะว่าอยู่
อืม
อืม
กระจัดกระจาย
ครับ
ที่ต้อง
ในงานนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
วันนั้นเราก็จะมีการอ่านสารรัฐมนตรีนะครับว่าการกระทรวงมหาดไทยในการสถาปนาวันผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนครบรอบ
ค่ะ
43 ปี
อืม
เสร็จแล้วก็จะมีการมอบประกาศนียบัตรผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนที่อาสาสมัครทำงานดีเด่นในระดับพื้นที่ว่างั้นเถอะอำเภอละ2ท่าน
อื ม
รวม 30 ท่านนะครับ
อืม
ครับ
เราก็ได้เชิญท่านประธานนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับได้กรุณาเป็นประธานในวันนั้น
ค่ะ
ก็ถือโอกาสมอบประกาศเป็น
ที่โรงเรียนท่าล้อตรงนี้เอง
ข้างนอกฮะอะไร
ตรง
ข้างนอก
จัดเวทีข้างนอกนอกถน
อ๋อ
นเลย
ตรงติดกับอบ
ถือว่าวันนั้น
ต้องปิดถนน
ตฝายแก้วใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อระวังถนนค่ะ
ใช่ใช่
อ๋อ
เพราะว่าหลังจากเสร็จมอบรางวัลอะไรเสร็จนะเราร้องเพลงปลุกใจนะครับปลุกขวัญด้วยกันเสร็จแล้วก็จะร่วมกันพัฒนาถนนสายพุทธบูชา ไปจนถึงวัดพระธาตุแช่แห้ง
โอ
ค่ะอืม
เยี่ยมเลยครับ
300 คนครับโดยประมาณ
ค่ะ
ตลอดสายแล้วก็ช่วยกันพัฒนาไปนะครับ
อืม ก็เชิญชวนสื่อมวลชนด้วย
ครับเชิญชวนสื่อมวลชนแล้วก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนที่อยากจะร่วมกิจกรรมนะครับไม่ได้จำกัดเฉพาะผู้นำอช
อืม อ๋อครับ
นะครับใครก็ได้ที่อยู่แถวนั้นร่วมกิจกรรมนะครับถือว่าเป็นการเทิดพระเกียรติด้วยทำถนนสายพุทธบูชาด้วยเป็นการทำบุญด้วย
ค่ะ
ครับ
ร่วมพลังกันด้วยนะครับถือว่าเป็นวันอาสาสมัครอีกวันหนึ่ง
วันอาสาสมัคร
เป็น
พัฒนาชุมชน
เรียกว่าเป็นวันอาสาพัฒนาชุมชน
พัฒนาชุมชนครบรอบ
ครับ 43 ปี
43ปี
ถามพี่ตู่อีกสักคำถามหนึ่งว่า6 เดือนที่ผ่านมาปัญหาที่เกิดขึ้นในฐานะมาทำนั่งอยู่ตำแหน่งเนี้ยมีปัญหาอะไรที่หนักใจเจอไหม
เจอไหม
อ๋อมีครับเป็นธรรมดาครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานกับ
มีไหม
ผู้นำ
ค่ะ
ครับ
นะครับตัวชาวบ้านเองหรือในตัวเจ้าที่เองแล้วก็มีข้อจำกัด
อืม อืมอืม
บางครั้งการสื่อสารไม่เข้าใจกันบ้างขาดเวทีการพบปะพูดคุยกันบ้าง
อืม
มันก็ทำให้การสื่อสารข้อมูลคลาดเคลื่อนหรือไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นก็มีปัญหาในเรื่องของความไม่เข้าใจกันก็มีอยู่ใน
ค่ะ
ครับ
บางจุดนะครับซึ่งเราก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาไปเพราะว่าเราก็ถือเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ได้รับนโยบายถือเป็นตัวแทนกระทรวงมหาดไทยที่ถ่ายทอดในเรื่องของนโยบายลงมาหลายเรื่อง
ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาความยากจนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนโยบายของรัฐบาลไม่ว่าเรื่องกองทุนหมู่บ้านในเรื่องของ OTOP นะฮะนี่เป็นนโยบายที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลมา10 ปีแล้ว
อืมอืม ครับ อืม
ก็สรุปแล้วขณะนี้องค์กรเครือข่ายของพัฒนาชุมชนนี่จะมีแค่อช
นะครับ อช สอช
สอช
สตรีแต่ทุกระดับยังถือว่าใช่อยู่
สตรีนี่ไม่ได้ยกให้ไปที่พัฒนาสังคมแล้วเหรอ
พัฒนาสังคมก็ยกไปแล้วนะครับแต่จัดตั้งภายใต้ระเบียบกระทรวงมหาดไทย
อ๋อค่ะ
ว่าด้วยการพัฒนาสตรี
อืม
นะครับที่กรมการพัฒนาชุมชนดูแลอยู่เ
อืม
ค่ะ
ครับ
พราะนั้นในระดับตำบลเขาเรียกว่าคณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้านอำเภอระดับเขาเรียกว่าคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอจังหวัดก็มีคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดหรือกพสจซึ่งทางพัฒนาสังคมก็ได้ใช้องค์กรเหล่านี้ในการขับเคลื่อนอันเดียวกันไม่ต้องไปสร้างใหม่ละ
อืม
แล้วในส่วนงานของพัฒนาชุมชนที่ท่านว่าขณะนี้จังหวัดน่านน่ะ มีงานที่เด่นน่ะ มีงานอะไรบ้าง
ตอนนี้งานที่เด่นของจังหวัดน่านก็คือการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียง
อืมฮึ
อืม
กรมการพัฒนาชุมชนถือว่าเป็นสำนักงานเลขาขับเคลื่อน
ค่ะ
อืม
เศรษฐกิจพอเพียงของกระทรวงมหาดไทย ระดับจังหวัดอำเภอนะครับ สำนักงานพัฒนาชุมชนถือเป็นสำนักงานเลขาขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจ พอเพียงในระดับอำเภอจังหวัด
ผมเห็นมีอยู่โครงการหนึ่งเคาะประตูบ้านอันนี้โครงการเกี่ยวกับ ที่ยากจนใช่ไหมครับพี่น้องยากจนเป็นโครงการล่าสุดใช่ไหมของพัฒนาชุมชนเป็นทำยังไงครับพี่ตู่ครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ เคาะประตูโครงการเคาะประตูหรือการแก้ไขปัญหายากจนเชิงบูรณาการก็คือเป็นนโยบายของกระทรวงมหาดไทยมอบให้กรมการพัฒนาชุมชน
อืม
เป็นหน่วยงานประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยใช้เกณฑ์ครัวเรือนที่ตกเกณฑ์เรื่องรายได้จากข้อมูลจปท.นะครับจากจปท.เป็นหลัก
อืมฮึ
อืมๆๆๆๆ
แล้วครัวเรือนนี้เป็นครัวเรือนเป้าหมายต้องเรียนนิดนึงนะว่าในช่วงของแผน10เนี่ยเราใช้เรื่องรายได้อยู่
ครับ
23,000 นะพี่หมอ
ค่ะ
ครับ
แผน10 23,000 หมดปี
สาม 23,000 ค่ะ
254ตอนนี้ปี55ถึง59 ใช้เกณฑ์เรื่องรายได้ใหม่
ครับ ใช้เกณฑ์เท่าไรครับ
30,000 นะครับ
อืม
30,000 อ๋อ
เพราะฉะนั้นสภาพัฒน์ใช้เกณฑ์ตัวนี้เป็นเรื่องเกณฑ์เส้นความยากจนแต่จริงๆแล้วไม่ได้เอาตัวเงินเป็นตัววัดนะครับเป็นเรื่องของศักยภาพการทำมาหากินการประเมินค่ารายได้ในแต่ละวันนะครับคิดคำนวณออกมาเป็นปี
อืม
เพราะนั้นจะมีครัวเรือนตกเกณฑ์จปฐ 23,000 บาทเนี่ยของปี 54 อยู่ 830 ครัวเรือนนะครับในเกณฑ์ของ
อืม 800
เรื่องรายได้ประมาณ ของ สูงกว่า 23,000 หรือ 30,000 อยู่ประมาณ 20,000 กว่าครัวเรือน
ค่ะ
เพราะนั้นก็ให้เอาครัวเรือนเป้าหมายหลัก800 กว่าครัวเรือนเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักมีชุดปฏิบัติการในระดับตำบลเอาไปเคาะประตูนะครับก็ไม่ได้ไปเคาะป๊อกป๊อกป๊อกกันนะก็คือไปขอพบจะพูดคุยทำบัญชีเขาเรียกว่าบัญชีครัว
อืม <laughs> ไม่ขอ เออเออเออ
อืมบัญชี
เรือนเรียก Family Folder นะ
เออเออ
อัน
ครับ
อืม
อืมใช่ใช่
ทำประวัติบันทึกครัวเรือนไว้
ตรงนี้น้องๆลงไปทำเองหรือว่าต้องให้เจ้าหน้าที่ที่
ก็มีทีมงานในระดับอำเภอเรียกว่าชุดปฏิบัติการแก้จนในระดับอำเภอ
อืม
ครับก็ประกอบด้วยหลากหลายหน่วย
อ๋อลงไปดู
อันนี้ 800นี่หมายถึงว่าทั้งจังหวัด
งานอยู่ ทั้งจังหวัดครับ800เราก็จะมาดูทีว่าครัวเรือนเหล่านี้เป็นครัวเรือนที่ยากจนขนาดไหน
อืมอืมอืม
อืม
ยากจนคนพิการคนชราคนด้อยโอกาสพวกนี้เราก็จะคัดออกไป
ค่ะอืมฮึ
ในกลุ่ม830นี้เราจะคัดเอาเฉพาะที่มีศักยภาพที่เราจะเติม
ค่ะ
เติมให้เขา
นะครับส่วนที่ช่วยเหลือตัวเองเช่นคนชราคนด้อยโอกาสคนพิการข้อมูลเหล่านี้
นั่นมีค่าตอบแทนอยู่แล้ว
เราจะยกไปให้ทางพัฒนาสังคมเขา
พัฒนา
อื
ดูแลต่อ
มาศึกเวลาเข้าไปสำรวจจปฐก็อย่าไปบอกรายได้ต่ำนะ
ม ทำไม
เนี่ยอย่าคิดว่าอยากจะได้นะแล้วจะมาเข้าโครงการนี้ไม่ได้
ครับ
ท่านี้ถ้าถามพัฒนาการท่านนะว่าถ้าถามใจเนี่ยท่านอยากทำอะไรให้ในจังหวัดน่านฐานะได้มาขึ้นตำแหน่งที่นี่
เออ
ครับก็เรียกว่าที่น่านมีเอกลักษณ์อยู่หลายอย่างอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้งานเด่นที่นี่ก็คือในเรื่องของการขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เนื่องจากว่าเรามีวิถีชีวิตความเป็นเมืองน่านอยู่แล้ว
อืมฮึ
นโยบายท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านเก่าที่ทำโครงการวิถีน่าน
ครับ
นะครับกับภารกิจที่เราได้รับมอบหมายเรื่องการขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็ถือว่ามันไปด้วยกันได้
ค่ะ
นะครับก็คือทำอย่างไรให้คนได้มีการตระหนักในเรื่องของการแสวงหารายได้หรือลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นมีการจัดทำบัญชีครัวเรือนมีการเติมต่อหาอาชีพเสริมเพิ่มอาชีพใหม่
อืม ครับ
นะครับก็ตามแนวทางเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราสามารถที่ทำให้แต่ละอำเภอมีหมู่บ้านปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเด่นๆในระดับอำเภออย่างน้อยอำเภอละ2
ค่ะ
อืม
อืม
หมู่บ้านในปี
ค่ะ
54 นะครับ
ครับ
ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองนะครับที่อำเภอนาหมื่นก็มีการเปิดป้ายหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเฉลิมพระเกียรติ
อืมฮึ
ครับ
อืมฮึ
ที่บ้านปิงใน นะครับ
อืม
ก็ได้เชิญท่านรองผู้ว่าการจังหวัดไปเป็นประธานเปิดจริงๆแล้วนะครับก็เพื่อเป็นการเปิดตัวหมู่บ้านเองนะครับว่ามีของดีอะไรบ้าง
ค่ะ
มีศักยภาพอะไรบ้างให้สื่อมวลชนหรือให้โลกภายนอกได้รู้จัก
อืม
นะครับ
อืม
มีหมู่บ้านไหนบ้างที่ว่าดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเชิงการท่องเที่ยวได้
นี่
มีหลายหมู่บ้านเขาเรียกว่าเป็นหมู่บ้านหัตถกรรมเพื่อการท่องเที่ยวหรือหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวเช่นบ้าน
ค่ะ
อืม
หนองบัว
อ๋อ
อืม
นะฮะบ้านหนองบัวแล้วก็อีกหลายอยู่ผม
อืมฮึ
จำชื่อไม่หมดอย่างหนองบัวนี่เป็นหมู่บ้านไทยลื้อ
อืมฮึค่ะ
ครับ
มีโอท็อปมีเราเคยมีงบประมาณลงไป ในการพัฒนาภูมิทัศน์
ค่ะสุดท้ายมาสึก
โอ้โหเรามีเวลาตรงนี้น้อย
ครับผม
เวลา
มากเลยนะพี่หมอครับเอาละเนี่ย
ซักถามไม่ได้ตั้งหัวข้อให้เลยถามแบ
ซักถามนี่ไม่ได้
ว่านี่ประสบการณ์จริงๆค่ะ
สายทางบ้านนี่พอจะมาโอนะฮะเราจะเปิดสายสัก1-2 นาทีก็มาก็ไม่เป็นไรไม่มาไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่ตู่คือสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะฮะจะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สอบถามอะไรได้เป็นกำลังใจกับพี่ตู่แต่ว่า
เบอร์ 054773949 ค่ะ
ช่วงนี้นะครับก็ให้พี่ตู่พูดคุยให้กำลังใจกับทีมงานที่อยู่ต่างอำเภอสักนิดนึงนะฮะจะพูดคุยอะไรฝากถึงพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนะแล้วก็ถือว่าอวยพรตรุษจีนไปด้วยเลย
ค่ะ ถึงชุมชนด้วย ค่ะ
เชิญครับพี่ตู่ครับ
<laughs> ครับก็ต้องขอบคุณทางพี่น้องประชาชนที่ได้ให้การ ร่วมมือนะครับในการขับเคลื่อนนโยบายในการพัฒนาชุมชนอยู่นะครับเราถือว่าพัฒนาชุมชนก็ไม่ได้เป็นหน่วยงานเดียวเรามีภาคีหน่วยงานที่ทำงานในระดับพื้นที่เยอะอยู่แล้วไม่ว่าเกษตรสาธารณสุขกศนหรืออบทหรือท้องถิ่นเองนะครับที่ทำงานร่วมกันอยู่แล้วไม่มีหน่วยงานไหนนะครับที่เป็นพระเอกหรือทำงานหน่วยงานด้วยตัวของตัวเองได้ต้องร่วมกันทำงานนะครับก็เรียกว่าทำงานเชิงบูรณาการต่างคนต่างช่วยกันนะครับเพื่อเป้าหมายสุดท้ายก็คือ
ค่ะ
ชาวบ้านได้มีวิถีชีวิตที่มีความสุขอยู่ในชุมชนที่เข้มแข็งมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับนี่ก็ต้อง ขอ ให้ท่านได้รับแนวทางแล้วก็ปรับวิถีชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับตามแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเอาไปปรับใช้นะครับสำหรับบุคลากรที่อยู่ต่างพื้นที่นะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลแต่ก็คิดว่าทุกคนมีขวัญกำลังใจในการทำงานถึงแม้บุคลากรจะน้อยนะครับ เราก็พยายามเติมเต็มพยายามประชุมพยายามให้ขวัญกำลังใจอยู่นะครับในการทำงานในระดับพื้นที่ นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับที่เราร่วมงานกันนะครับเป้าหมายหลักๆของมหาชนอยู่ในภาคชนบทไม่ได้อยู่ในเมือง
ครับ
ค่ะ
นะครับอยู่ในพื้นที่ของอบต.เป็นหลักนะครับดังนั้น
อืมค่ะ
กับเทศบาลที่ยกจากตำบลแต่ในเมืองเองเนี่ยเราไม่ได้รับผิดชอบในพื้นที่นี้แต่อย่างไรก็ดีก็มีหลายงานที่ยังร่วมกันอยู่ไม่ว่ากองทุน
ค่ะ
บ้านและก็โอท็อปนะครับก็ต้อง ขอขอบคุณในความร่วมมือในการขับเคลื่อนให้ไปได้ดีนะครับ
ค่ะ
ในโอกาสวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีด้วยในโอกาสวันตรุษจีน
อืม
นะครับวันปีใหม่ของชาวจีนนะครับก็ต้องให้ขวัญกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับก็ขอให้ท่าน ผู้ทำมาค้าขายและไม่ได้ทำมาค้าขายนะครับก็ได้เจริญรุ่งเรืองในอาชีพการงานนะครับชินเจียยุอีชินนี่หวดชาย
ไม่ได้เอาอั่งเปามาด้วยเหรอคะ
ไม่ได้อ่างเปานะครับถือว่าวันนี้มาหลายบทบาทไม่ได้มาจีนล้วนๆนะครับ
เออ เออ
แต่โดยส่วนตัวถือว่ามีหลายเชื้ออยู่ก็ถือว่า
ครับ
ค่ะ
อำนวยอวยพรมาตรุษจีนด้วยกันแล้วกันครับผม
แล้ววันพรุ่งนี้นะมาศึกวันพรุ่งนี้นี่เราก็จะได้เชิญคุณอุดมเกศโลธยานนะคะซึ่งเป็นคณะกรรมการของโรงเรียนซินจง
โอ้โห ครับ ครับ
นะคะ
โอ้
มาพูดคุยเรื่องของตรุษจีนแล้วก็การหาเงินรายได้ให้โรงเรียนซินจงด้วย
ครับวันนี้รายการคุยท้ายข่าวนะฮะเราคิดว่าเราพูดเก่งแล้วเจอพัฒนาการจังหวัดแล้ว
ค่ะเจอ เราต้องเชิญบุคลากรที่
ต้องยอม ต้องมาอีกรอบหนึ่งต้องเชิญมาอีกรอบหนึ่งต้องมาอีกรอบ
ทำเก่งนี่มาอีกรอบหนึ่งนะคะ
ขอบคุณ
หนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณท่านอภิวัฒน์ธีรวาทด้วยนะท่านพัฒนาการจังหวัดครับให้เกียรติกับรายการคุยท้ายข่าวเวลาหมดครับเราสามคนนำรายการจากลาไปก่อนจะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับโชคดีมีความสุขครับ
ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ